บวงสรวงบ่ว่าติ
ที่แม่ไปป้าทำมาทำจังบวงสรวงบ่มันว่าจังนั้นมันจัง
อ๋อ
ยังไม่ได้บอกเลย
งวดนี้ยังบ่ให้
ยังไล่สด
ไล่สดนำบัดจะส่งเสียงนี่มานี่ แต่ว่าเขาได้เป็นหมู่กันนี่
เอาไปส่งให้ก็ได้ โอ้ยยืนบังกล้องเพิ่น
บ่เห็น บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่ง
สาธุพ่อแล้วประกาศทูบฉันมีตั้งว่าสี่อัน
ได้ครับ
อันเดียวมีตั้งว่าสี่อัน
โอ้
ไม่เอามาจุดธูปเหรอ
ก็มันมีสี่อัน ธูปอันเดียวมีสี่อัน
การธูปมีตั้ง
ก้านธูปธูปอันเดียวมีก้านสี่ก้าน ของเพิ่นคือแก่
ฮะ
ของเพิ่นคือแก่
เอาเพิ่นปรับแสงเนาะ
ใช่ไหม
ของเฮาก็ปรับได้เด้อล่ะ
นี่มันขึ้นปรับแสงไปเลย
บ่มันแกล้งคือเก่า เฮาถ่ายจังซี่มันแกล้งคือเก่า แจ้งบ่วะ ของเพิ่นคือ ของเจ้าของคือบ่แกล้ง
เนาะของเพิ่นมาแก่ อันนี้แม่ร่างทรงเพิ่นอยู่ทางหน้าเนาะครับท่านผู้ชม ผู้อยู่ทางหน้านี่เป็นแม่ร่างทรงนะครับเด้อ
ต้นแค้นเขียว
รอจะครู่นะครับพี่น้องผู้ชมนี่ครับคุณแม่
เอา
คนนี้จะเข้าทรง
เอาเอามีเหล็กหมู
ขอบ้านเลขที่กัน
เอา
คุณแม่คนนี้นะพี่น้องผู้ชม
เพียง
ก็ อีกเพลงหนึ่งนะผู้ชมอีกเพลงหนึ่ง บัดที่นี่ อ่าจะได้ยินจากปากคุณแม่คนนี้จะเป็นคนเข้าทรงนะครับพี่น้อง เพิ่นจะให้บ้านเลขที่ตัวใดนั้นค่อยติดตามกันพี่น้องเด้อ ต่อไปครับผม นี่ครับเห็นแล้วครับผมสามเจ็ดสามเจ็ดพี่น้องเด้อ
มีสามเจ็ด
เอาละครับพี่น้องผู้ชม
ตัวที่สามเพิ่นบังไว้ว่าเห็นเห็นเห็นแค่ เห็นแค่สองตัวเห็นสามเจ็ด เห็นแต่สามเจ็ดพี่น้องก็เห็นแต่สามเจ็ดเด้อ ตัวเท่งหันบ่เห็นเป็นล่างๆเนาะครับเนาะ เลขทูปเห็นเป็นสามเจ็ดนะครับเด้อย่าท่องกล่าวให้เด้อครับเด้อสามเจ็ดถ้ารอเบิ่งบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอันอยู่กับอยู่ไสก็
นั่นนั่นนั่น ไม่ต้องเอาออกหรอกเอาไว้นี่ละ
อันมาเบิ่งอยู่ข้างอัน อันศาลเจ้าแม่บัดนี้ เอาอันอันนี้ก็เห็นสองตัว เก้าสี่
เก้าสี่ก็เห็นสองตัวพี่น้อง
โอ้ฟังทั้งนี้ก็เห็นสองตัวเห็นเก้าสี่
เอ้มือนี่แปลกๆครับพี่น้อง
อยู่ข้างศาลก็เห็นเก้าสี่พี่น้องเลย อยู่ข้างศาลก็เห็นเก้าสี่ เก้าสี่นะครับเด้อเก้าสี่เห็นสองตัว อยู่บักโม่ก็เห็นเจ็ดสาเห็นสามเจ็ด ถ้ารอเบิ่งบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
รับทันบ่
บ่มีแนวตัดเนาะพี่โอ้พ่อเอ็น
ฮะ
แม่มาตัดคนลูกคนคือฮ้อนแท้
เอ้ยยามบ่ทัน กระจูยังมีเดิมอยู่นี่
ย่าท่องเก่าประทับร่างมันละ ย่าท่องเก่าประทับร่างแม่ร่างส่งเพิ่น
ลมมาเย็น
บ่ได้มาแล้ว
ลมมาเย็นเย็นลม พี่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 เอาน้ำเย็นหมูหมูเย็นเย็นพี่หมู
ถามแม่นางสนม
แม่ยาเนี่ยแม่ยาได้เงี้ยหลังไม่แล้ว
เข้ามา มาที่เขาดี
ใจ
อืม
ดีใจครับผม
ดีใจแล้ว
ยาก็เห็นหุงแล้ว บ่ได้อยู่ในความมืดแล้วยาดีใจเด้
ยายาได้เฮียน
ยาได้เงี้ยหลังไงยาที่เอาบ้านเลขที่ไหนแม่ยา บ้านเลขที่บ่ทันว่า จักหน่อยกันเนาะ จ้า
<laughs> ใหญ่อยู่ยาเบิ่งอยู่ ป้าลูกป้าหลานไหมเออ
เอา นั่งมาแล้วเราเห็นเหรอ
เอาสามตัวได้ยัง นั้นได้มุ้งมันเตรียมเดินเนี่ยบัดนี้
บ้านเลขที่สาม
โอ้ น้ำหมากไปดีนี่หว่า
เดี๋ยว
คนสิถามยา คนสิถามยา
นั่งลงเด้อนั่งลงเด้อ โยมพ่อโยมแม่โยมโยมโยม นั่งลงในที่คนเป็นหลาย เออนั่งลงนั่งลงพากันนั่งลง
นั่งลงครับผมนั่งลงก็ได้นะครับ
เออ อ่าพูดหลายเลย
นี่คือหามพลาดนะพี่น้องหามพลาดเด้อ
เอออากาศมันร้อนนั่นแหละก็ต้องการความเคารพ
ทางไปปรึกษานะครับ พี่น้อง อีกจังหน่อยแม่ยาเพิ่นกินน้ำชาเขียวหมากเรียบร้อยแล้ว
เออนั่งลงเป็นระเบียบ
จะบอกบ้านเลขที่ครับพี่น้องบ้านเลขที่
คอยซักคอยสอบคอยถามเอา
จะตัวได้ตัวได้หาไปปรึกษาเด้อพี่น้องเด้อ
เอองานคนดีใจหลายหลานมาหาเฮายกมือยกมือเออ
นี่นี่นี่คำหมาก เตรียมได้
ห้ามพลาดชมนะครับเนาะ
เออดีใจ
ออกมาลูกออกมา
ย่าเพิ่นประทับร่าง
ย่าย่าเขาเตรียมแล้ว
แม่ร่างทรงเพิ่นแล้วนี่
อ่านั่งลงดีเด้อนั่งลงเด้อ
ย่าเกี่ยวหมากแล้ว
ยาท้องขาวยาท้องขาวเกี่ยวมา
เออเป็นคนหลาย นั่งลง ห้อนรถเอา
เอาปั้นใหญ่ๆเลยโอ้ย
อาที่ตู้อาที่ตู้ ก็มาถึงวัดมา
โอ้
โอ้ ก็
โอ้ ย่ามากินหมากเป็นตาแซ่บแท้
น้ำเด้อน้ำเด้อขาดน้ำ
<laughs>
นี่ขาดน้ำ
โอ้
กินของเคี้ยวแต่คนแบบนี้
แม่นอยู่
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะยาเนาะ
เสียดมิตรหมากเสียดหมากเสียด
เอาลงเอาลง
หมากเสียด
ใช้บ้านนี่
เอาลง เอาลง
มีแม่มีบ่แม่หมากเสียดแม่
สีเสียดสีเสียดมีบ่แม่ทั้งนู้น
ยามันกันสีเสียดได้ยาน่ะ
เอาสีเสียดสีเสียด ยาในบ้าน <laughs>
อืม
แซ่บเนาะ
<laughs> ให้กินหมากแต่แซ่บ
แต่เฮาเสียเฮายังบ่เป็นแต่แซ่บเนาะ
ยาใหญ่มากเกี่ยวมาก ยาท้องขาว ยาท้องขาวมา
ยาท้องขาวสีเสียด
โอ้สีเสียดสีเสียดสีเสียด ได้หน่อยแท้
นี่ยาหนึ่งนี่เจ็ดอ่ะ
ยาท้องขาวยาท้องขาวยาท้องขาว ยาท้องขาว ยาท้องขาวมา
เอาเอายาสีเสียดยาเอาอีกบ่
เจ้าหมาก
สีเสียดยา
โอ้ได้เงินงำเนาะ เรือนไทยคุณเด้อน่ะ
เมื่อเราฟังเพิ่นบอกนะ
คุณน่ะคุณน่ะคุณได้เงินใหม่คุณน่ะเพิ่นดีใจคุณน่ะ
เขาถามทีละคนบ่ทีละคน เพิ่นยังบ่ถาม
มันมีกระสมกัน
เออนั่นแหละเพิ่นถาม ต้องใส่ ผู้หนึ่งถาม รู้จักจังหวะ
ต้องมีจิตสัมผัสกันที่จังสิได้
เพิ่นบอกก่อนยาบอกก่อน ก็จบเขาไปเขาก็ถามเพิ่น มีแยกกันถามเด้อ ถ้าบอก ให้เพิ่นบอกไปก่อนยาเพิ่นบอกไปก่อน เพิ่นบอกให้เฮาไปถามเพิ่น
เดี๋ยวรอนะครับ ตำรถเนาะ
แซ่บบ่
ล่มมันก็ล่ม
แซ่บบ่ยา แซ่บ
เออเออ เที่ยวแล้วให้แล้วว่าหันมาเสียให้แล้วว่าหัน เอาว่าหันมา ให้แล้วว่าหันมาเป็นพ่อ
แล้วคนน้ำมากำลังเสียวมาจ้า
อันนี้ก็ถือซื่อๆถือ
ได้สามห้องบ่อยู่ในหัน
เออสามห้อง
โอ้ยเฮ็ดคนละห้องละห้องดิ
ฟังฟัง เดี๋ยวถามกันกันกันเดี๋ยวเว้ากันหลายความ ฟังกัน
ท่านว่า
เสียดเสียด
มือนี่มาเบิด
มาเบิด ผู้นึงเพิ่นคือคือบ่ถามงานล่ะบ่บอกเลย
อืม มีคนถามเลยบาดนี้
ผู้ดำ
ผู้ดำ
งาหน้าขี้ขาว
งาหน้าขี้ขาว
ดำซื่อๆนี่บ่ยาคือผู้ดำคือองค์ดำ
ดำดำ
องค์ดำไป ขาของ โอ้มันมาอยู่น้ำเฮา เฮามาบ้านเฮาบ่อยากได้ งาหน้าขี้ขาว
งาหน้าขี้ขาว
องค์ดำ
งาอย่างอีกงา
มีสององค์มีองค์ดำกับองค์ขาว
ได้สามโตแล้วเนี่ย
บอกเลยนะงาจะบอกเลยนะปาก
งานเดี๋ยวจะ ถามข่าวดอก
งาคือไห้
เต่าหยังบ่พอใจหยังบ่ดีใจหยังบอกบอกหลานมา
สร้างตามตัวเฮามีตัวเฮาเฮ็ดเฮาสร้าง ว่าตัวเฮาได้ มีหน่อยเฮาก็ไปตามหน่อยมีหลายเฮาก็ตามหลาย
งาเขาละ
บ้านบ่
นี่
หลาน
อ่า
สร้างก็ได้เพิ่นบ่สร้างก็สร้างหมดลูกหลานสร้าง
บอกตัวเด็ดเด็ดมาเลย มาจิบเลย
บ้านไม่มีบ้านเลขที่ไปยา ยาก็ตั้งมาจากแม่
อืม
ได้เลย
หนึ่งสามสี่
สาม สี่
สามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่
อืม
นะ
สามหนึ่งสี่
ที่ยาขึ้นบ้านใหม่สามหนึ่งสี่
หมู่สี่ สามองค์
เอาบัตรเลขที่สามหนึ่งสี่
บ้านเมืองเพิ่นก็มาซอยคือเก่าหั่นล่ะ มาสร้างมาแปลงซอย
สามหนึ่งสี่เนาะครับท่านผู้ชม ยาเพิ่นให้แล้วสามหนึ่งสี่
บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เรือนงามเพิ่น งูเพิ่น
บ้านเลขที่สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ได้อพี่น้องได้อบ้านเลขที่ นี่เนาะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่ยาท่องเก่าเนาะครับท่านผู้ชม สามหนึ่งสี่ทับสี่เนาะครับเนาะ อันเลขทูปมันเลขทูปยุดบักโม่หันกับสามเจ็ดเนาะครับเนาะเลขทูปบักโม่สามเจ็ดนะครับเด้อ บ้านเลขที่ได้มาแล้วเนาะครับเนาะสามหนึ่งสี่หมู่สี่เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับผม
บ้านที่สามหนึ่งสี่บ่ สามหนึ่งสี่หมู่สี่บ่
ครับ
อ่าท่านผู้ชมนะครับยาคนตะบอกตัวเลข อ่าบ้านเลขที่เราพี่น้อง
นี่ครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่ยา สามหนึ่งสี่หมู่สี่เนาะครับเนาะ เลขทูปก็สามเจ็ดเนาะครับเนาะเลขทูปสามเจ็ดไม่เลขสองตัวนะครับแล้วเลขทูป โอ้ โอ้
บ่บ่
เก้าสิบบาทหนึ่ง
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทหนึ่งที่
จ้าเก้าสิบบาท
เก้าศูนย์หนึ่งตัว
โอ้
จ้า
เก้าสิบบาทหนึ่ง
เก้าสิบบาท นับคักแล้ว
โอ้นับคักแล้ว นับ โอ้นับคักแล้ว สาธุ เก้าสิบบาทหนึ่ง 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 มันสิมาตกเก่าบ่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์บ่ เก้าเก้าสิบบาทหนึ่งย่าเพิ่นนับคักแล้ว หน้าเพิ่นนับนับคักแล้ว
บาทหนึ่งจ้า
อืม นับคักแล้ว
หลายแต่ยาคือว่าเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทนี่
อืม
เป็นแม่นความยาล่ะที่สนามนับผิดบ่
งานร้านนับบ่ครบ
บ่นับผิดแม่นบ่
บาทหนึ่ง
แสดงว่าเฮานับบ่ถูกเนาะ
โอ้ย
บ่ได้อีหลีล่ะแม่มือมือบับบับบับ
บ่ได้เข้ากัน
มือคักเนาะยาลูกหลานก็ได้
เรียนหนังสือ
เก้าสิบบาทหนึ่งเก้าสิบ
บ้านเลขที่ อันนี้บ้านเลขที่ อันนี้บ้านเลขที่
เอาไปนับเนี่ย
อันนี้บ้านเลขที่เพิ่น
ยานับทำไมก็ได้แต่เก้าสิบบาทนึงอีแม่นับก็ได้จังได
เอามานับ
เออ
ให้ลูกหลานนับอีกบ่ยากับงานล่ะ
นับโลดกันบ่ได้ตอนเก้าสิบบาท
อืม เก้าสิบบาทหนึ่งสาธุ เก้าศูนย์หนึ่งสาธุสาธุสาธุมาเด้อมาเด้อ
แสดงว่าลูกหลานนับบ่ถึงเรื่องกันนะยาเนาะ เออ เออจะเป็นปึกคัก
คักเนาะ
ยาจะเป็นปึกแห้ง
ไปนอนอยู่บ้าน
อืม
ยาบอกตัวไหนยาบอก
แปดหนึ่งศูนย์ ย่าบอก แปดหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์ โอ้ครับผม
โอ้ยาบอกแปดหนึ่งศูนย์
เอาใกล้เคียงกับคุณคุณย่านับเงินได้เนาะ
ใกล้เคียงกัน
ก็ขึ้นเตรียมลงเตรียมเท่านั้น
นี่ล่ะย่าบอก
ย าบอกเด็กน้อยนะครับ
บอกมันนี่บ่
เนี่ย โอ้ยาบอกแปดหนึ่งศูนย์
โอ้ยาบอกเมื่อกี้เนี่ย แปดหนึ่งศูนย์
บอกอยู่
ยาบอกเด็กน้อยนะครับ โอ้ยาไอ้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 หนูนี่ ไอ้หนูน้อยนี่บอกก้อนนั่นวะ บอกบอกบอกก้อนยาสิว่า ครับผม
อืม
บอกก่อนยาอีกนะครับ
วันที่แปดก็บอกนะอีแม่มันมาเล่นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนังเดือนมกราคม อีแม่แม่ไม่เงินสามล้านเสียรถสิบแปดมา
โอ
ย่าบอกย่านั่งก็โป่ง
้ วันวันวันนี้ให้ซื้อไอ้แปดหนึ่งศูนย์บ่ลูก แปดหนึ่งศูนย์นี่
โอ้แปดหนึ่งศูนย์
มาเต็มเต็มๆเลยมาลูก
เอาก็มาสรุป ตัวเลขของยาท้องกาวท้องขาวเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คือแม่ลางส่งเพิ่นนับเงินอยู่ในขันหาเนาะครับท่านผู้ชม แม่ลางส่งเพิ่นนับเงินอยู่ในขันหาแล้ว แต่ว่าเงินเต็มจานอยู่แตะบ้านเพิ่นน่ะนับได้ เก้าสิบบาทหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเก้าสิบบาทหนึ่งนะครับเด้อ เก้าสิบบาทหนึ่งเอา แคปหน้าจอไว้ครับผม แต่ว่าเงินเต็มจานแต่ว่าเพิ่นหันนับได้เก้าสิบบาทหนึ่ง เก้าสิบบาทหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่ก็ สามหนึ่งสี่หมู่สี่เนาะครับเนาะสามหนึ่งสี่หมู่สี่ เลขทูปก็ เลขทูปปกติมันจะมีสามตัวแต่ว่านี่มีสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ สามเจ็ดนะครับเด้อสามเจ็ดนะครับเด้อ เลขทูปสามเจ็ดบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ยากับสามหนึ่งสี่หมู่สี่ แต่ว่าเงินอยู่ในจานนั้นเต็มบาทโอ้เต็มจานเต็มจานขันหา นับได้เก้าสิบบาทหนึ่งเอาแคปหน้าจอไว้ครับผมมากก็ตาม
เก้าสิบบาทหนึ่ง
อ่าเก้าสิบบาทหนึ่งว่าท่านแต่ว่าเงินเต็มจานอยู่ เอา
การเงินเต็มจานนับได้เก้าสิบบาทหนึ่ง
เอาก็ เก้าสิบบาทหนึ่งเอาท่านผู้ชม
ซึ่ง
เรื่อยๆเฮงๆโชคๆมันๆ
ใกล้เคียงกับเด็ก
ลองที่สิบหกพฤษภาคม
ที่นะครับผม เด็กน้องแค่
ให้ เอฟ
น้องแค่ก็บอกไว้ว่า
ซีขอให้โชคให้มานขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
แปด แปดศูนย์หนึ่ง
รวยรวยเฮงกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
เงินยากับว่าเก้าสิบบาทหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อคันมักคลิปนี้ก็ได้
ความดีพี่น้อง ส่วนบ้านเลขที่กับสามหนึ่งสี่
คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม
อ่าสามหนึ่งสี่ส่วน อ่านับเงิน